ส่องคอมเมนต์ถึงวิวกุลวุฒิหลังหยิบแชมป์สิงคโปร์โอเพ่น สองพันยี่สิบห้า จากเพจ BWF วิว กุลวุฒิวิทิตสารนักแบดมินตันขวัญใจชาวไทย โชว์ฟอร์มได้อย่างเหนือชั้นอีกครั้งก่อนหยิบแชมป์แบดมินตันสิงคโปร์โอเพ่น สองพันยี่สิบห้า เมื่อวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมา โดยจากความสำเร็จในครั้งนี้ทำให้นักตบลูกขนไก่ ชาวไทย เตรียมสร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นนักกีฬาชายเดี่ยว ที่มีอันดับโลกสูงที่สุดของประเทศไทย หลังเดินหน้าเก็บคะแนนสะสมได้อย่างต่อเนื่องในปีนี้เราลองไปดูความเห็นจากแฟนทั่วโลกจากเพจสหพันธ์แบดมินตันโลก BWF กัน คอมเมนต์ที่หนึ่ง กุลวุฒิเหมือนรัชนกในเวอร์ชั่น ผู้ชายเขามีเทคนิคดีมาก การเดินเกมเนียนตาจังหวะรับก็ดีแถม จังหวะตบทำแต้มก็ยังดีอีก คอมเมนต์ที่สอง กุลวุฒิก็คือหลินตันที่ถนัดมือขวานั่นเอง คอมเมนต์ที่สาม มันน่าทึ่งมากเขากวาดแชมป์ไปแล้วสี่รายการในปีนี้ คอมเมนต์ที่สี่ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเควี กุลวุฒิวิทิตสาร ดีกว่ามากๆในเกมนัดชิงทักษะของเขาดีมากๆ แต่ฉันยังเชื่อว่าชียู่ฉีจะกลับมาครองมือหนึ่งของโลกได้ในอนาคต คอมเมนต์ที่ห้า เขาเปลี่ยนไปมากกุลวุฒิเปลี่ยนรูปแบบการเล่นไหม เขาตีได้ดุดันขึ้นและรวดเร็วขึ้น คอมเมนต์ที่หก เอาจริงๆฉันเบื่อที่จีนครองความเป็นหนึ่งในกีฬาแบดมินตันดีใจที่กุลวุฒิสามารถทำลายมันลงได้ คอมเมนต์ที่เจ็ด กุลวุฒิเป็นนักกีฬาที่มีสมาธิในเกมสูงมากที่สำคัญเขาเป็นคนที่สุภาพมากๆ คอมเมนต์ที่แปด ไม่แปลกใจว่าทำไมกุลวุฒิถึงกำลังจะก้าวขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเขาสมควรได้รับมันอย่างยิ่ง คอมเมนต์ที่เก้า ตอนนี้กุลวุฒิอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดเล่นด้วยความมั่นใจฉัน ตั้งตารอที่จะเห็นเขาดวลกับวิกเตอร์อาเซลเซนหรือฉียู่ฉีในรายการต่อไป คอมเมนต์ที่สิบ กุลวุฒินักกีฬาคนนี้น่าจับตามองทีเดียว เขายังอายุน้อยเคยได้แชมป์และเคยคว้าเหรียญโอลิมปิก ในขณะที่ผู้เล่นรายอื่นๆผ่านจุดสูงสุดในการเล่นไปแล้ว แต่เขายังเดินหน้าเปล่งประกายต่อไปนี่คือยุคทองของเขาอย่างแท้จริง คอมเมนต์ที่สิบเอ็ด กุลวุฒินี่คือนักกีฬาที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้เขาสามารถตบวางลูกได้ทุกจุดในสนาม คอมเมนต์ที่สิบสอง สิ่งหนึ่งที่ฉันเห็นจากกุลวุฒิคือเขาเป็นนักกีฬาที่แข็งแกร่ง และมีการลดความผิดพลาดในการตีลูกเสียลดลงเขามีศักยภาพที่จะชนะการแข่งขันได้อีกหลายรายการ คอมเมนต์ที่สิบสาม ฉันชอบเขามากๆเขาเป็นผู้เล่นที่มีมารยาทดีและสุภาพเสมอ คอมเมนต์ที่สิบสี่ ไม่ต้องแปลกใจหากชื่อของกุลวุฒิจะได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักกีฬาแบดมินตันที่ดีที่สุดในโลกใบนี้ คอมเมนต์ที่สิบห้า ขอแสดงความยินดีกับมือวางอันดับหนึ่งของโลกหวังว่าเขาจะคว้าเหรียญทองโอลิมปิกใน แอล เอ สองพันยี่สิบแปด ได้ คอมเมนต์ที่ สิบหก กุลวุฒิคือนักกีฬาไทยคนโปรดของฉัน เขามีความสามารถแข็งแกร่งและถ่อมตัวอยู่เสมอ คอมเมนต์ที่ สิบเจ็ด ฉันชอบการตีลูกของกุลวุฒิเขาเป็นนักกีฬาที่น่าจับตามองจริงๆ เขามีคุณสมบัติการตีเหมือนกับลีซีเจีย มาเลเซีย และวิกเตอร์อาเซลเซน เดนมาร์ก แม้รูปร่างจะเล็กกว่า คอมเมนต์ที่ สิบแปด เขาเหมาะสมกับตำแหน่งแชมป์กุลวุฒิเขาเป็นผู้เล่นที่ควบคุมการตีที่ดี และมีความอดทนสูงในจังหวะแรลลี่ คอมเมนต์ที่ สิบเก้า สิ่งที่เหลือเชื่อกว่าคือกุลวุฒิเอาชนะคู่ต่อสู้ทุกคนในทัวร์นาเมนต์นี้ สองถึงศูนย์ เซต เขายอดเยี่ยมอย่างแท้จริง และคู่ควรกับมือวางอันดับหนึ่งของโลก